จับตามองให้ดีฮะ นะฮะวันดีเดย์ดังกล่าวผลที่ออกขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นต้นไปจะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ทักษิณจะตัดสินใจว่าจะอยู่จะไปจะเป็นคนกำหนดเกมหลังจากนั้นเป็นผู้ถูกกำหนดเท่านั้นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของวันดีเดย์ นะฮะ4คดีดังที่เป็นประเด็นร้อนๆใครจะอยู่ใครจะไปที่แน่ส้มกับแดงกำลังจะเดี้ยง
ท่านนายกค่ะตอนนี้มันเกิดกระแสข่าวลือสองอย่างนั่นก็คือท่านนายกจะชิงลาออกก่อนที่ศาลจะตัดสิน
ไม่เคยได้ยินด้วยครับและไม่เคยคิดด้วยครับ
แล้วเรื่องยุบสภาก็ไม่เคยมีแนวทาง
ไม่เคยคิดครับ
ทุกอย่างก็คือว่าไปตามกระบวนการ
ว่าไปตัวกระบวนการครับไม่มีการใช้วิธีการพิสดารในการหนีครับไม่มีครับอย่างที่ผมเรียนนะครับเรามาในฝ่ายบริหารถ้าเกิด ฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายตุลาการมีข้อข้องใจก็หน้าที่ผมก็ต้องเสนอนะครับแล้วก็ยอมรับน้อมรับคำตัดสินครับ
คือตอนนี้เหมือนสถานะของท่านนายกเหมือนเป็นกันชนระหว่างขั้วอนุรักษ์นิยมกับขั้วก้าวไกลเนี่ยแหละท่านเหมือนทำให้ท่านลำบากที่จะต้องมาเผชิญตรงนี้
ผมว่าตำแหน่งนี้ก็ลำบากทุกเรื่องนะครับแต่ว่าเอาเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหลักดีกว่านะครับอย่าไปดูเรื่องของความขัดแย้งผมเป็นกันชนหรือเป็นตัวช่วยหรือเป็นอะไรเลยดีกว่านะครับถ้ามีปัญหาก็ต้องตอบกันไป นะครับมีข้อเห็นไม่ตรงกันก็พยายามชี้แจงนะครับ
หนึ่งในการทำงานที่ท่านนายกย้ำถึงความเป็นเอกภาพของรัฐบาลวันนี้ได้เจอท่านพัชรวาทแล้วก็จะทำให้ทั้งเพื่อไทยและพลังประชารัฐเป็นหนึ่งเดียวกัน วันนี้ได้ออกงานร่วมคู่กันแล้ว
ผมก็คุยกับท่านพัชรวาทดีนะครับท่านยังเป็นห่วงผมว่าผมทำงานหนักเกินไปผมไม่เป็นไรหรอกครับสบายดี เรียบร้อยดี
เรื่องราวที่มีการพาดพิงถึงพี่ชายของท่านพัชรวาทคือท่านพลเอกประวิตรตรงนี้เนี่ย
ผมไม่ได้เป็นคนพาดพิงครับผมไม่ได้เป็นคนพาดพิงผมไม่เคยมีการคุยในเรื่องนี้ด้วย นะครับผมก็ให้ความเคารพท่านในฐานะที่เป็นท่านเป็นอดีตรองนายก เป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะครับแล้วก็ไม่เคยเจอกันเคยเจอคนเดียวในงานผมก็สวัสดีท่านแค่นั้นเองครับ ไม่มีเรื่องอื่นครับ ไม่มีอะไรเลยครับยืนยันได้ครับ
ท่านยังไม่กังวลเรื่องสบายๆนะครับไม่มีอะไรน่ากลัว ทุกอย่างเป็นไปตามกลไก นะครับ เราเป็นฝ่ายรัฐบาลเราก็ต้องพร้อมมีการตรวจสอบอย่าไปคิดมาก ผมโดนอะไรมาเยอะแล้วผมยังผ่านมาถึงทุกวันนี้ได้ นะครับ คือเอาอย่างนี้ว่าพรรคร่วมรัฐบาลคุยกันตลอดเวลานะครับ
เจ้าภาพที่จะไปรับ คุณข้าวเย็นล่ะคะเรียบร้อยไหมคะ
ผมเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยหมดแล้วเพียงแต่รอให้หัวหน้าพรรคแต่ละพรรคพร้อม ซึ่งเราก็เจอกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
ทางเบื้องหน้าครับเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์ที่กระทรวงแพทย์จุฬา ตามข้อมูลของผู้บริหารการเมืองประกอบกัน ประกอบด้วยยานเกราะโจมตีจำนวนน้ำพลหลวง
กองพลฐานราบที่2 กองโดยในขณะเดียวกันทางด้านทางซ้ายเข้ามาสนับสนุนกรมทหารราบแรม8ประกอบด้วยกองร้อยยาว DPR 31จำนวน5คัน กองทัพประจำฐานราบจำนวน1กองร้อย ให้เป็นสนับสนุน
ไอ้พวกนี้กำลังใช้กระบวนการถุงขนมภาค2ครับพี่น้องครับกำลังมีการวิ่งเต้นให้อดีตประธานศาลฎีกา2คนอดีตอัยการสูงสุด1คนพยายามวิ่งเต้นให้เขาได้รับการประกันตัวในวันที่ 18 มิถุนาที่ถึงนี้ครับแหล่งข่าวบอกผมชัดเจนว่าในวงการตุลาการไม่ happy ผมฟังแบบนี้ผมสบายใจผมยังเชื่อมั่นว่าวงการตุลาการไม่เอาถุงขนมครับพี่น้องครับเวลาพวกเราประชาชนลำบากมีปัญหาคดีต้องต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายใช่ไหมแต่ไอ้คนนี้เวลามีปัญหาคดีใช้ถุงขนมในการต่อสู้ให้พี่น้องจับตาดูว่าวันที่ 18 เห็นเมื่อวานปากดีให้สัมภาษณ์ไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลยมันมีสิถ้ามันไม่มีกระบวนการถุงขนมภาค 2ไม่เกิดขึ้นหรอกมันต้องมี ผมคิดด้วยสามัญสำนึกถ้านายก ไม่เคยมีประวัติเลวร้ายหรือประวัติหนีประกันมีความผิดครั้งแรกผมเชื่อว่าศาลท่านให้ประกันตัวใช่ไหมครับแต่ถ้านายขอมีประวัติเคยหนีประกันถ้าพี่น้องเป็นศาลพี่น้องจะให้ประกันตัวไหมและนายคนนี้เคยหนีประกันเมื่อปี51พี่น้องจะให้ประกันไหมงั้นผมเชื่อว่างานนี้มึงเอ๋ยติดคุกแน่นอนครับพี่น้องครับเขาพยายามวิ่งเต้นกระบวนการนี้ถ้าเห็นเขาที่ศาลให้สันนิษฐานได้ว่าถุงขนมมันทำงานเขาอาจจะได้รับการประกันตัวแต่ถ้าถุงขนมทำงานไม่ได้ผมเชื่อว่าวันนั้นไม่เห็นหัวหรือเงามันแม้แต่น้อยหนีครับพี่น้องครับงั้นวันที่18ที่จะถึงนี้ให้พี่น้องคาดเดาผมสันนิษฐานนะถ้าอยู่คุกแน่นอนครับพี่น้องครับแต่ผมค่อนข้างเทใจไปว่า มึงหนีแน่นอนครับพี่น้องครับแต่พี่น้องครับนี่คือกระบวนการที่เกิดขึ้นผมย้ำนะครับว่า ความผิดตามมาตรา 112 ที่พวกคุณไปจับจ้วงไปให้ร้ายพระเจ้าอยู่หัวในอดีตที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่ออกมาจากปากและหัวใจของคุณ คุณไม่ต้องไปโทษคนอื่น ท่านอัยการท่านให้โอกาสคุณแล้ว แม้แต่คุณร้องขอความเป็นธรรมเขาก็ให้โอกาสในเมื่อมีบทสรุปแบบนี้นักประชาธิปไตยมันต้องเคารพกติกา อย่างนี้มึงเอาแต่ได้นี่หว่า
ในเชิงปรากฏการณ์กระแสข่าวนะฮะเรื่องถุงขนมการดีลลับนะฮะเรื่องของการใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาลนะครับมากกว่า 2,000 ล้าน นะครับไม่ว่าจะฝั่งของอัยการไม่ว่าจะฝั่งของศาลที่มีการเผยแพร่ในโซเชียลมีเดีย ปรากฏว่าตอนนี้บิ๊กของศาลก็สั่งให้มีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ขึ้นมาในขณะที่เศรษฐาทวีสินยืนยันว่าไม่หนีไม่ยุบสภาไม่ลาออก จะน้อมรับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญถ้าขัดต่อรัฐธรรมนูญก็พร้อมที่จะพ้นจากตำแหน่งในขณะเดียวกันก็ มีรายงานว่าถ้าเศรษฐาเดี้ยงคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะฮะฝั่งเพื่อไทยก็จะมีการดัน ทางชัยเกษมอดีตอัยการสูงสุดฮะเข้ามาทำหน้าที่เป็น นายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะฮะเป็นนอมินีของทางฝั่งทักษิณ ในส่วนของทักษิณฮะก็มีรายงานข่าวออกมาสารพัดฮะว่าเตรียมเครื่องบินหนีบ้างนะฮะจะเดินทางหนีไปทาง บกเส้นทางเดียวกับยิ่งลักษณ์บ้างเตรียมเส้นทางไปทางเกาะช้าง นะฮะแล้วก็จะข้ามไปกัมพูชาจากนั้นก็จะบินต่อไปดูไบบ้างนะก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นว่ามีการไปวิ่งเต้น ถึงพระวัดหนึ่งนะซึ่งเป็นพระที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้นะ แล้วก็ ปรากฏว่า มีการขอวิ่งเต้นมีการจ่ายเงินจ่ายทองกันอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีเจ้าเดิมฮะวิ่งเต้นเพื่อที่จะ ให้ได้รับการประกันตัวโดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่ใส่กำไล EM ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าอาจเขาจะหนีอะไรละนั่นคือ4คดีที่สำคัญที่ประกอบไปด้วยเรื่องทักษิณเรื่องคดี 112 เรื่องของเศรษฐาทวีสินเรื่องของจริยธรรม นะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ นะฮะในการยื่นให้พิชิตชื่นบานมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งขัดจริยธรรมนะไม่ต่างจาก คดีของ3สสของพรรคภูมิใจไทยข้อหาเดียวกันเลยนะครับประการที่3นะครับประการที่3ที่สำคัญก็เป็นเรื่องของสว นะครับที่ปรากฏว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิพากษานะครับแล้วก็ประเด็นที่4นะครับเป็นประเด็นที่ เกี่ยวข้องนะ กับเรื่องของการเมือง นะครับทั้ง 3-4 ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ร้อนๆฮะที่จะมีจุดจบจุดตายไปต่อพอแค่นี้ นะฮะขอการเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล4ประเด็นที่เป็นประเด็นหลักๆนะครับที่น่าสนใจคือ คดีนี้ จะไปทิศทางไหนนะครับทั้ง4ประเด็นผมเรียนหุ้นส่วนนะว่าทั้ง4ประเด็นเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจและต้องจับตามองโดยเฉพาะ เรื่องของคดีของทักษิณมีโอกาสสูงมากนะฮะที่ศาลจะพิจารณาเรื่องของคดีทักษิณซึ่งอยู่ในคดีอาญาศาลอาญาเป็นผู้พิจารณานะครับว่าจะให้การประกันตัวหรือไม่ให้การประกันตัวส่วนจะบอกว่าจะไม่สั่งฟ้องเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ฮะศาลทางอัยการก็ตัดสินใจส่งศาลเรียบร้อย นะครับอัยการสูงสุดนะฮะก็รับคำอุทธรณ์เรียบร้อยก็ตัดสินใจส่งศาลนะครับเมื่อส่งศาลเรียบร้อยทักษิณไม่มาก็ต้องออกหมายจับอันนี้คือคดีที่1คดีที่2นะวันที่18เนี่ยเกิดแน่นอนนะครับคดีที่2คดีเรื่องสวมีโอกาสที่จะมีการพิพากษาทันทีเลยของศาลรัฐธรรมนูญ เพราะว่าเอกสารต่างๆนั้นครบถ้วนเรียบร้อย นะครับส่วนคดี ยุบ พรรคก้าวไกล นะครับตอนนี้พรรคก้าวไกลก็ร้องอีกจะต้องยื่นนั่นยื่นนี่ศาลก็ให้กกต.นั้นยื่นคำร้องอย่างเร่งด่วนเพื่อทำการพิจารณายุบพรรคก้าวไกล ก้าวไกลก็บอกมีคดีเพิ่มเติมจะต้องมีหลักฐานเพิ่มเติมนะจะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็รับเต็มที่เลื่อนมากี่รอบละ3รอบละ รอบนี้ก็รอบที่4นะครับก็มีโอกาสจะเลื่อนไปฮะประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะฮะส่วนคดีเศรษฐาทวีสิน จะอยู่จะไปจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ ก็เช่นกันนะฮะมีโอกาสเลื่อนมากกว่าเพราะกำลังมีการไต่สวนเพิ่มเติมหลังจากที่เศรษฐาทวีสิน นะได้มีการ แถลงคำให้การ ไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็มีการขอให้ ตัวแทนของ40 สวทั้ง4คนนะเช่น3คนฮะประพันธ์คุณมี คนที่ไปยื่นสวสมชายแสวงการ3คนนี้ก็จะเป็นพยานฝั่ง40 สวเพื่อขึ้นให้การ ก็ทราบว่าคำให้การของเศรษฐา แทบไม่มีน้ำหนักเลย นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยโดยเฉพาะเรื่องของจริยธรรม ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะฮะทั้ง3คดีนี้ทั้ง4คดีนี้นะฮะมี2คดีที่สามารถจะตัดสินได้ก็คือเรื่องของ คดีของทักษิณเนี่ยต้องส่งฟ้องอยู่แล้วนะฮะคดีนี้หนีไม่พ้น2คดีเรื่องของสวนะยังไงก็เจ๊ง นะครับสวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะศาลปกครองได้มีคำพิพากษาไปละ นะฮะว่าระเบียบขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับส่วนเรื่องของก้าวไกลนะฮะยังไง ก็ถูกเลื่อนออกไปนะทั้งสองคดีชุดสุดท้ายนะ ตอนนี้วันดีเดย์ก็เริ่มนะวันดีเดย์หรือบางคนก็เรียกวันโลกาวินาศนะบางคนก็บอกว่าเป็นวันสำคัญนะเพราะเลิก 9 โมงเช้าวันที่ 18 มิถุนายน นะเป็นวันที่เรียกว่าราชาฤกษ์เป็นฤกษ์ที่เหมาะแก่การทำการมงคลครั้งสำคัญ อย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะ นะฮะวันดีเดย์ดังกล่าวผลที่ออกขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นต้นไปจะเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ทักษิณจะตัดสินใจว่าจะอยู่จะไปจะเป็นคนกำหนดเกมหลังจากนั้นเป็นผู้ถูกกำหนดเท่านั้นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กษัตริย์ของปวงชน พระองค์คือกษัตริย์ ขัตติยะ แห่งชนชาติ ครองคู่เศวตฉัตร จรรโลงชาติทวยราชสรรเสริญ พระองค์คือปราชญ์ นำพาชาติสยามรัฐเจริญ พสกนิกรทูลเทิน เหนือศิระ มหาวชิราลงกรณ์
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตรา ปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพรนครแห่งปว ชนี ช่วยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบาน เถลิงองค์กษัตริย์ ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา เหนือแท่นสุบรรณคติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา
เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอสู วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องมันดอกกังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายประสบทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมี องค์กษัตริย์